ชุดเดิมนะครับเขาหนักหน้าหลังรวมกันก็อยู่ที่10น้ำหนักแตกต่างกันก็อยู่ประมาณ ถ้ารวมกัน2ล้อก็อยู่ที่ประมาณ ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามา ชั่งน้ำหนักดูนะครับว่า ไอขนาดล้อของ ล้อคลิก125ครับ ว่าน้ำหนักมันอะล้อพร้อมยางมันน้ำหนักจะ เท่าไหร่ครับ ระหว่างล้อหน้าล้อหลังครับ ก็เดี๋ยว ล้อคลิกคันนี้ครับใส่ ยาง หน้าจะเป็นก็เป็นยางคู่ครับเป็นยาง Bridgestone Battlax ทั้งคู่ข้างหน้าก็ไซส์เป็น 80/90 ข้างหลังก็ 90/90 ครับก็เดี๋ยวจะใส่ PCX คันนี้ ครับแต่เบื้องต้นเดินมาชั่งน้ำหนักดูกันครับว่า น้ำหนัก จะเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราจะลองชั่งดู ครับเดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักของ ล้อหน้าก่อนเลยนะครับ มาดูว่าน้ำหนักจะเท่าไหร่ครับ น้ำหนักอยู่ที่ 5.5 กิโลกรัมครับ ล้อหน้านะครับหนัก 5.5 กิโลกรัม ครับ ต่อไปก็จะเป็น มาชั่งน้ำหนักดูล้อหลังนะครับ แม็กล้อหลังพร้อมยางของเราจะ หนักเท่าไหร่ครับ 6.6 กิโลนะครับ ล้อหลังนะครับ 6.6 กิโลกรัม จะรวมดูเลยครับเดี๋ยวลองชั่งพร้อมกันเลยว่า น้ำหนักจะหนักเท่าไหร่นะครับ แม็กคลิก 125ครับ พร้อมยาง หน้าหลัง น้ำหนัก ที่ได้ก็ 12.1 นะครับ 12.1 ครับ12 กิโลกรัมครับ 12.1 กิโลกรัมครับ ครับอันนี้ก็เป็นล้อ PCX ครับ PCX 2018 ที่เพิ่งถอดออกนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองมา ชั่งน้ำหนักให้ ทุกคนดูว่า ล้อ PCX กับเดิมๆเลยนะคือ น้ำหนัก เท่าไหร่แล้วก็จะมาเปรียบเทียบกับ ล้อคลิกนะครับที่ตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วใส่กับ PCX 2018 เนี่ยเข้าไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะ มา ชั่งน้ำหนักให้ดูว่า ล้อหน้าหนักเท่าไหร่ล้อหลังหนักเท่าไหร่แล้วก็รวมกันเป็น น้ำหนักจำนวนเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวจะลองเริ่มจากล้อหน้าก่อนแล้วกัน จะหนักหน่อย ล้อหน้าหนัก 7.05 กิโลกรัมครับ 7.05 ประมาณ 7 กิโลครับ ครับ เดี๋ยวจะมาชั่งน้ำหนัก ล้อหลังดูนะครับ ล้อหลัง ยางมันจะโดนครับ ผมก็เลยเดี๋ยวผ้าพับผ้าให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนึง เราจะลองชั่งน้ำหนัก ล้อหลังดูว่าน้ำหนักล้อหลังมันเท่าไหร่ครับ ล้อหลังประมาณ 7.55 กิโลกรัมครับ 7.55 กิโลกรัม ครับสำหรับล้อหลังครับ 7.55 กิโลกรัม ก็เดี๋ยวเราจะรวมกันเลยนะครับ ลองชั่งน้ำหนักทั้ง ล้อหน้าล้อหลังรวมกันว่าน้ำหนักมันจะเท่าไหร่ แล้วก็จะมาหักลบกับ ล้อแม็กคลิกดูที่เรา เปลี่ยนจากล้อแม็กเดิมของเขามาเปลี่ยนล้อแม็กคลิกเนี่ยน้ำหนักมันจะแตกต่างกันเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวจะลองดูเอา ตัวล้อหน้าใส่ก่อน แล้วก็ตามด้วย ล้อหลัง รวมกันแล้วอยู่ที่ 14.35 กิโลกรัมครับ 14.35 กิโลกรัม ก็เปรียบเทียบไปแล้วครับก็คือ ล้อ ชุดเดิมนะครับเขาหนักหน้าหลังรวมกันก็อยู่ที่ 14.35 กิโลกรัม ส่วนล้อคลิก 2017 ที่ใส่เข้าไปแทนครับน้ำหนักอยู่ที่ 12.1 กิโลกรัม น้ำหนักแตกต่างกันก็อยู่ประมาณ ล้อละกิโลครับ ถ้ารวมกัน2ล้อก็อยู่ที่ประมาณ2กิโล2ครับ 2.2 กิโลกรัมน้ำหนักแตกต่างกันครับ ก็คือเพิ่มความเบาก็ประมาณล้อละ 1.1 กิโลครับประมาณนะครับ ประมาณความคลาดเคลื่อนของตาชั่งของเรา ก็เปลี่ยนล้อไป2วงนี้ก็คือลดน้ำหนักไปได้ 2 กิโลกรัมครับ 2.2 กิโลกรัม ก็ ทำให้รถมีทรงที่ดู มิติสวยขึ้นมาแล้วก็ ผมว่ามันน่าขับดูสวยดีสำหรับผมนะครับ ก็คนอื่นก็ลองดูว่าจะชอบแนวนี้ไหมแต่ผมมองว่าอันนี้มันก็สวยดีด้วยยางมันหมดแล้วก็เลยเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อไปเลยดีกว่าครับ ก็นี่ครับ PCX ที่เพิ่งเปลี่ยนล้อไป เปลี่ยนใส่ PCX 2018 ครับ เปลี่ยนใส่ล้อคลิก 2017 สีทองเบิกศูนย์ครับ